สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ ตอนนี้เรามาขอโชคกับเจ้าแม่ตะเคียนแม่ดวงแก้วนะครับ ที่ นครชัยศรีนะครับ ทุกคน ครับ เดี๋ยวเราจะได้เลขอะไรติดตามรับชมพร้อมๆกันนะครับ ทุกคน นี่ครับทุกคน เป็นเสานะ นู่นเหมือนเลขเลย เหมือนเลขหก หกแปดเก้าเหรอ เดี๋ยวผมจะส่องให้ดูนะครับ ทุกคนข้างหน้านี้นะครับ นี่ทุกคน นี่นี่นี่ นี่ครับทุกคนอยู่ใน อยู่ในนิ้วชี้ผมนะครับ เดี๋ยวผมจะไปส่องให้ดูนะครับใกล้ๆนะครับทุกคน นะครับ เมื่อกี้อยู่ฝั่งไหนนะ ข้างล่างนี่ครับทุกคน หกแปดเก้าหรือห้าแปดเก้าทุกคน มันไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยชัดอะ แล้วก็นี่ก็เหมือนเลขนะ มันหกหนึ่งแปดเลย มันไม่ชัดเลย ไม่ชัดเลยครับ เดี๋ยวผม จุดธูปเลขมงคลให้นะครับทุกคนนี่มีเลขธูปมงคลนะครับ นี่ครับทุกคน หกแปดเก้านะครับ มันนิ้วชี้ผมนี่มันเลขหกแปดเก้านะครับทุกคน หกแปดเก้านะครับทุกคน เห็นไหมครับเลขเงาดำๆนะทุกคน เอาตัวนี้แล้วกันนะครับทุกคน นี่เอาตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเอาเอา อันนี้ไม่ใหม่แต่นี้เขาแกะแล้วนะเอาตัวนี้แล้วกันนะครับ นี่ครับทุกคนผมจุดมาให้แล้วนะครับ สาธุสาธุสาธุ ผมจะปักที่นี่นะครับทุกคน เดี๋ยวผมเอานี้ออกนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะรอลุ้นพร้อมๆกันนะทุกคน อันนี้ธูปที่นี่นะครับ เราจะได้เลขอะไรนะครับทุกคน ครับ แต่เลขขอนก็ผมให้หกแปดเก้านะทุกคน หกแปดเก้านะครับ มีหกแปดเก้านะทุกคน นี่นี่ครับนี่อยู่นี่ครับทุกคน มีเลขหกเลขแปดเลขเก้านะครับ มันชัดนะทุกคน มันเลขเงาเงานะทุกคนเลขเงาเงาอยู่ในนิ้วชี้ผมนี่นะครับนี่ มันเป็นเลขหกแปดเก้านะครับ แต่นี่มันเป็นเสาแดง เขาทาสีแล้วนะครับ ขอให้ทุกคนได้โชคนะครับ แต่ที่ผมเห็นเลขชัดๆก็มีแค่หกแปดเก้านะทุกคน แล้วก็นี้ก็หมดเลขแปดสามและแปดศูนย์นะครับ แปดศูนย์และแปดสามนะทุกคน แต่ข้างล่างแล้วมีเลขเก้าเหมือนกันนะ นี่ไงทุกคน นี่นี่นี่เลยเหมือนเลขเก้านะ แปดศูนย์เก้าหรือแปดสามเก้า นี่ทุกคน นี่นี่นี่ เลขเงาดำๆ มีเลขแปดเลขสามมันเลขเก้าด้วยนะครับทุกคน นะครับ นี่มันไม่โฟกัสอะ มันไม่โฟกัสอะนะครับ เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะเอาไม้ยาวๆยาวๆชี้ให้ดูนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะทุกคน อันนี้มันเลขแปดนะทุกคน เลขแปดนะครับอันนี้มันเลขเก้านะทุกคน นะครับมันเลขเก้าแล้วก็วนลงก็ลงมานี่เลขเก้านะครับนี่เลขศูนย์กับเลขสามทุกคน แปดสามเก้าหรือแปดศูนย์เก้านะครับทุกคนแปด แล้วก็นี่เลขศูนย์หรือเลขสามนะทุกคนแล้วก็นี่เลขเก้านะครับ แปด ศูนย์เก้า แล้วแปดสามเก้านะทุกคนนี่เก้าเลขเก้านี่ครับ นี่นี่นี่ เห็นไหมทุกคน นะครับ เลขก็ค่อนข้างชัดอยู่นะครับทุกคน แปดสามเก้านะครับแปดสามเก้าแปดศูนย์เก้านะครับทุกคน นะครับขอนเดียวกันนะครับ ที่ผมเห็นเลขฝั่งนู้นก็ แปดหกเก้านะทุกคน เอ้ยหกแปดเก้านะครับ แต่แปดเก้าออกไปแล้ว แต่ไม่แน่ทุกคนน่าจะออกอีกนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นเลขธูปมงคลนะครับทุกคน ที่มาใหม่มักจะเข้านะครับเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ ขอให้ทุกคนได้โชคนะครับ นี่เรา รอลุ้นนะทุกคน เลขโอ้ยออกเลขสามแล้วทุกคน เลขสามแล้วนะครับ นี่ เลขสามแล้วนะครับทุกคน สามนะครับ แม่ขอให้แม่แม่นมันมันนะแม่ ขอให้เลขออกนี้นะเลขธูปมงคลนี่ขอให้ออกสามตัวตรงเลยนะ นะครับทุกคนเลขออกเลขสามแล้วนะครับ สามอะไรเนาะ นี่เหมือนเลขหกเจ็ดเหรอ เฮ้ย ว่าไหมทุกคนนี่เงาเงาเป็นหกเจ็ดไหม เนี่ย มันเงาดำๆเป็นหกเจ็ดไหมทุกคน เหมือนเงาเงาอ่ะมันเลขหกเจ็ดเลยนะ เงาดำๆอ่ะมันอยู่ในนิ้วชี้ผมเนี่ยหกเจ็ดไหมทุกคน เหมือนเลขหกเจ็ดนะ ที่เงาดำๆเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำภาพขาวดำนะครับทุกคนจริงหกเจ็ดจริงทุกคน มันเลขหกเจ็ดนะที่นี่ มันมันเงาดำๆเป็นเลขหกเจ็ดเลย ทุกคนเห็นไหมครับ เลขหกเจ็ด นะเห็นไหม แล้วก็เลขนู้นอ่ะ ชัดเลยครับทุกคนถ้าขาวดำอ่ะ แปดสามเก้าเลย นะครับนี่ ทุกคนนี่ก็เลขเก้า เลขแปด เลขศูนย์เลขเก้า นะครับแปดศูนย์เก้าหรือแปดสามเก้าทุกคน เห็นไหมทุกคน แปดสามเก้าหรือแปดศูนย์เก้านะครับ กับเลขหกเจ็ดนี่ก็ชัดนะทุกคน เงาเงาอ่ะ มันเลขหกเจ็ดเลย นะครับ ปะไว้เลขสี่ขาวดำอ่ะจะเห็นไหมนะครับตัวนี้ยังเห็นอยู่นะครับทุกคน เนี่ยหกแปดเก้านะทุกคน นี่โอ้ยจะไม่เห็นแล้ว นะครับ เลขขาวดำนะครับ ออกแล้ว เริ่มออกแล้วนะทุกคน
เยอะมากเลยเยอะมาก
ไม่สามศูนย์นะทุกคน
ขอหวยเยอะ
เลขสามศูนย์นะครับ
ใช่ใช่ เดี๋ยวเรา
อีกรอยเลขหนึ่งนะครับรอยเลขสุดท้ายนะสามศูนย์
เดี๋ยววันนี้เราขอเอาเลขธูปมงคลจากตรงนี้ก็พอละ แม่องค์แม่ดวงแก้วองค์แม่นพเก้าเนาะ
สามศูนย์นะทุกคนรอยรอลุ้นเลขสุดท้ายนะครับ
เราเราธูปมงคลนะครับ
อืมสามศูนย์นะทุกคน แล้วเลขขอนก็ผมให้เลข หกแปดเก้านะครับแล้วก็แปดสามเก้านะครับแปดสามเก้าหรือแปดศูนย์เก้านะทุกคน นะครับกับเลขทุกมงคลนี้นะครับ ทุกคนเห็นเลขไหนชัดก็เอาเลขนั้นนะครับทุกคน นะครับ เดี๋ยวรอรอลุ้นเลขธูปมงคลนะครับ อะไรพี่มง ฮะ
จริงมาดูเลย
อะไร เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเลขทูป ที่พี่มง พี่มงเห็นเลขนะครับทุกคน
ครับดูไปเขาอัน
ไหน เห็นเลขเลย หกแปดใช่ไหม
นี่
หกหกหนึ่งห้าหรอศูนย์หกห้า
นี่เลขหกใช่ป่ะ
หกหนึ่งห้า
อันนี้ห้าใช่ป่ะตัวเนี้ยตัวอะไรเลขเจ็ดหรือเลขห้า
อ่า หกหนึ่งเอ้ยเห็นเลย
ไอ้เจ็ดเจ็ด อันเนี้ยทุกคน เลขหก อันนี้เลขห้าหกกับห้าเนี่ยชัดสุด
หกหนึ่งห้าหรือหกอะไรฮะเอ้ยข้างบนที่สามพี่มง
อืม
ข้างบนเลขสามเลยอ่ะ
อุ้ยชัดจริง
อันนี้เลขสาม
ห้าสาม
ห้าเอ้ยสามสี่ห้าหรือสามหนึ่งห้าแต่เลขหกอยู่นี่นี่
ๆนี่เลขหกอะชัดมากเลย
อืม
หกกับห้าอะตอนนี้พี่เห็นหกกับห้าชัดสุด
ใช่หกห้าชัดสุด
หกกับห้านี่
เพราะว่าข้างบนก็มือเงาๆเนี่ยมันเลขสาม
ตรงนี้เหมาะกับลงแป้งเหมือนกันเนี่ยเนาะ
สามหนึ่งห้า
ใช่ไหมพี่เอก ร่องมันเหมือน
หกสามห้า
นี่รถอยู่นี่เองแป้งอยู่ในรถมี
โหชัดจริงๆพี่มง
อืม ชัดไหมเอา
หกห้าชัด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  หกหนึ่งห้า
พี่เห็นไหม เนี่ย
นี่นี่นี่เลขหก
หก
อืมหก
อันนี้เลขห้า
เลขห้า
แต่ตรงนี้มันมีเลขอยู่นะเนี่ย
สามหนึ่งอะไรสักอย่างมันมือสามหนึ่ง
ตรงเนี้ยบริเวณเนี้ยเออแต่ที่ชัดๆเลยก็คือหกห้าคือมาลงมาปุ๊บเห็นเลยหกห้า
ใช่ใช่ อืม
แต่ตัวอื่นอ่ะไม่ชัด
ข้างบนเหนือหกก็เป็นเลขไง
ตัวเนี้ยเหมือนเลขอยู่
เหมือนสามหนึ่งนะเนี่ย
แต่ไม่รู้เลขอะไร
ใช่ใช่มันเลข
อันนี้เหมือนเลขสามไหม
ไม่รู้เหมือนอันนี้ป่ะอองเอ็ด นี่เปล่าเอ็ด
เป็นสามเหลี่ยม
หกหนึ่งห้าเหรอ
แต่ตรงนี้เหมือนขีดลงไปเหมือนหนึ่งอยู่นะ
อ๋อไม่ใช่
อ่า
ก็หกห้าห้าแหละดังนั้นอ่ะ ข้างบนก็ต้องก็เป็นเลขห้าเหมือนกัน นั่นแหละที่เอาชี้เป็นหกอยู่
อันนี้หกเหรอ
ไม่ใช่เมื่อกี้หก
อันนี้หก
หกหก
อันนี้เลขห้า
ห้าแล้วก็ข้างบนก็
อันนี้เลขหนึ่งเหรอ
ห้า
ไหนเห็นเป็นหนึ่งอ่ะ
เห็นเป็นห้าเลย
เห็นเป็นหนึ่งนะตัวเนี้ยเนี่ยมันมันขีดหนึ่ง
อ๋อแล้วนั้นอัน
ไม่หนึ่งไม่หนึ่งไม่หนึ่งก็เจ็ดอ่ะเออประมาณนั้น
หกหนึ่งห้า หกหนึ่งห้า อันนี้ก็ชัดเหมือนกันนะ
นี่แหละ
อันนั้น มีเลขหกหนึ่ง
หกห้าไปแล้ว
เดี๋ยวเลขธูปมงคลครับทุกคน เลขสามศูนย์ศูนย์นะทุกคน นะครับเลขธูปมงคลสามศูนย์ศูนย์นะครับ อย่าลืมซื้อด้วยนะครับทุกคน นะครับได้เลขประมาณนี้นะครับเลขธูปมงคล นะครับ แล้วก็นี่ก็หกเจ็ดหกเจ็ดนะครับทุกคนนะครับ ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องมาดูออง และช่องคนส่องเลขช่องบ่าวเอ็ดคนใหม่ด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนได้โชคใหญ่นะครับขอจบเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ